A day BULLETIN Podcast Conversations for All.
นี่คือรายการ Rookie Diary
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซินและฝ้ายอีกครั้งในรายการ Rookie Diary หลังจากที่ อี พี ที่แล้วพวกเราได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเป็นเด็กฝึกงานที่ a day BULLETIN นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้ว
การทำงานของเรามันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะแบบ
มีอะไรใหม่ๆทำมากขึ้น
อ่านอกจากการถอดเทปแล้วก็แปลบทความแล้ว พวกเราก็มีโอกาสได้ไปออกกองด้วย
อืม
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการออกกองของพวกเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับการออกกองถ่ายเหมือนพวกภาพยนตร์หรือว่าละครการออกกองของพวกเราก็คือจะเป็นการไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้คน
อืม
ซึ่งมันก็ทั้งสนุกทั้งกดดันแล้วก็เหนื่อยด้วย แต่ว่าส่วนมากก็คือจะเป็นเหนื่อยมากกว่า
<laughs>
วันนี้พวกเราก็เลยจะมาเล่าถึงการออกกองของพวกเราซินเนี่ยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ก่อนฝ้ายก็คือพี่ทอมอิสรา แต่ว่าเหมือนกับตอนนั้นเราใหม่มากเราก็เออแค่แบบนั่งดูเฉยๆ <laughs> นั่งดูว่าพี่เขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซินมีไปอีกกองนึงก็คือสัมภาษณ์อาจารย์ของคณะสถาปัตย์เกี่ยวกับงานของเขาเนี่ยแหละ วันนั้นก็จริงไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเยอะเพราะว่ามีพี่ที่กองไปด้วย แล้วพี่เขาก็ทำหน้าที่สัมภาษณ์ส่วนซินก็นั่งดูว่าเขาทำกันยังไง แล้วเราก็เก็บภาพสถานที่
อ่าใช่ วันนั้นเป็นวันที่ฝ้ายเข้ามาวันแรก
ใช่เราก็โดนทิ้งเลย
ใช่ เพราะวันนั้น
อยู่ดีก็ยืนขึ้นแล้วก็ฝ้ายกูไปนะ
ออก <laughs>
แล้วก็ไปเลย
งง
ก็ฝ้ายที่เข้ามาทีหลังไม่กี่วันแค่สองวันเนาะ
วันที่สองก็ได้ออกกองกับซินแค่สองคน คือวันนั้นไปงาน
ของโมโนดูหนังของรอบสื่อเก็บคอนเทนต์เก็บบรรยากาศในงานเพื่อมาเขียนเอ่อล่าสุดก็คือไปงาน เอ พี เนาะ
ใช่
ก็คือเป็นงานเหมือนเป็น exhibition
เป็น X อืมของศิลปินประมาณ สามสิบ ท่าน
อ่าใช่ใช่ให้เราไปดูงานของเขาแล้วก็ดูพวกแนวคิดเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแล้วบรรยากาศในงานก็คือเอาจริงเป็นแบบสไตล์ที่ซินชอบเลยนะพวกแบบศิลปะ
ใช่ แล้วพอนี้จัดที่
จัดที่โมค่า
อืม
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับงาน เอ พี
ใช่ ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่
อ่าก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์
ที่ทำให้เราเอาไปพัฒนาตัวเองในครั้งต่อไป
ใช่ อ่าแล้วหลังจากวันนั้นก็คือเราก็ไปงานอีกแล้ว
ใช่ ก็คือเป็นงานเปิดตัวหนัง
เออ ใช่เป็นงานเปิดตัวหนังเรื่องวัยอลวนห้าเป็นหนังตั้งแต่สมัยแบบพ่อแม่เราตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละแต่ว่า
ใช่ อันนี้ก็เป็นภาคต่อออกมาเป็นภาคที่ห้า
อ่า ใช่เป็นภาคที่ห้าซึ่งโอ้เราก็มีโอกาสได้เจอพี่แน็กชาลีเนาะก็คือเจี๊ยบอะเราสองคนได้เจอเจี๊ยบอะ
เจี๊ยบตัดยางเราทำไม
เออจังหวะนั้นคือแบบเจี๊ยบตัดยางเราทำไมขึ้นในหัวแล้วอะ
<laughs> อืม
อืมก็มีโอกาสได้ร่วมดูแบบเออเขาพูดคุยกับพี่แน็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยจะบอกว่าพี่แน็กตัวจริงคือดูดีมากแบบ
อืม
มากที่สุด
ลุคเขาอาจจะดูแบบเซอร์เซอร์นิดนึงไหม
ใช่แต่เขาแบบโห
ตัวจริงเขาดูแบบอืม
<laughs> ใช่ เขาเขาดูดีทุกอิริยาบถ
ใช่ โพสต์นิดหน่อยก็คือแบบ อ่ะมาหนึ่ง
อ่าใช่
สอง แชะ
แต่ว่ามันค่อนข้างมีปัญหาหน่อยคือว่าในงานอะด้วยความที่ว่ามันจัดที่พารากอนเนาะ
อืม
แล้วคือคือเขาก็รันงานไปพร้อมอะแล้วเสียงมันดังมาก
อืม
มันก็ยากตอนที่ต้องอัดสัมภาษณ์อะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม แล้ว
แต่ว่า พวกพี่เขาอ่ะ พี่ในกองที่ไปด้วย โอ้โห เขาก็ทำงานกันเต็มที่ พี่แน็กก็เต็มที่
ใช่
พวกเราก็นั่งดู
เก็บข้อมูลว่าพี่เขาถามอะไรกันบ้าง
อ่า ก็เพราะว่าจะได้ไปแก้ไขที่เคยโดนดุไป <laughs> จากครั้งก่อน
ใช่ รอบหน้าจะได้เตรียมตัวได้ดีขึ้น
อ่าใช่
อืม
พอหลังจากนั้นก็ ก็เราก็ยังอยู่ร่วมงานในงานเปิดตัวหนังเนี่ยแหละ
ใช่ก็นั่งฟังเขา
แล้วก็ อ่า ใช่ใช่ เหมือนเป็นงานแถลงข่าวด้วย แล้วเราก็มีโอกาสได้ดูหนัง
อืม อืม
ดูหนังด้วยที่เข้าในวันนั้น
ใช่ก็ได้เข้าไปดูหนังในรอบสื่อ
ใช่ค่ะ
เป็นการดูหนังครั้งที่สอง
อ่า ใช่ เป็นการดูหนังในฐานะสื่อครั้งที่สองของพวกเรา
ใช่
ก็การออกกองของพวกเราที่ผ่านมาก็ตอนเนี้ยมีอยู่ประมาณนี้
อืม
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีอยู่เรื่อยๆแหละ ส่วนการเตรียมตัวของพวกเราเนี่ย คือไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราไหมนะ แต่ว่าอย่างซินกับฝ้ายอะมันจะเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่การแต่งตัว
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะในกอง แต่ว่าพวกพวกเราสองคนอะคือให้มัน
อืม ก็คือ costume ต้องปัง
อ่าใช่ ให้มันดูแบบว่าดูลุคดูดีหน่อยอะ
อืม
เออ
ต่อมาก็เป็น
สคริปต์สัมภาษณ์ ถ้าคำถามเนี่ยเราจะ list กันมาก่อนแล้ว แบบว่าจาก basic ก่อน แล้วก็ที่เหลือก็จะปล่อยให้มัน
ไหลไปตามเรื่องที่เขา
เรื่องที่เขาเล่าเรื่องที่เขาพูดอะไรเงี้ยคำถามที่ list มาตอนแรกเนี่ยเออเราจะต้อง research เกี่ยวกับ guest คนนั้นก่อนเนาะว่าแบบเขาทำอะไรมาบ้างเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็มาตัดออกว่าอันไหนที่เราไม่ควร หรือว่าอันไหนที่แบบมันเป็นประเด็นที่แบบอะถ้าเอามาพูดมันจะต้องแบบว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยคือก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานตรงเนี้ยเราไม่คิดนะว่าแบบเอ้ยเราจะได้ไปออกกองคิดว่าจะทำในส่วนที่เป็นเขียนอย่างเดียว
ใช่อืม
แต่เปล่าเลยจริงๆก็คือได้ทำทุกอย่างก็คิดอีกว่าแบบออกกองเราก็คงจะไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นสรุปก็คือทำจริงสัมภาษณ์จริงวิ่งเป็นวิ่งเดินเป็นเดินก็คือเออ
อืม
ทำจริงๆอะไรเงี้ย
มีการแบบออกไปข้างนอกกัน
อ่าใช่แล้วที่มันกดดันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับผู้คนเนี่ยเนาะมันจะต้องแบบว่าเรียบเรียงคำพูดนะอะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยมันควรจะแบบไตร่ตรองหรือว่าคิดตรงเนี้ยให้มันดีที่สุด
ใช่ เราต้องคิดออกมาก่อนที่จะพูดออกมา
อ่าใช่เพื่อให้ guest ของเราเขารู้สึกแบบ comfort รู้สึกแบบสบายที่จะคุยกับเราด้วยรู้สึกแบบ ให้เขาไว้ใจเราอะเนาะที่จะเล่าเรื่องราวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
พอเขาแบบเริ่มรู้สึกไว้ใจรู้สึก comfy กับพวกเราเขาก็จะ
อืม
สามารถคุยกับพวกเราได้มากขึ้น
อืมใช่งานมันก็จะ flow อะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเราสองคนก็คิดว่ายังตัวเองยังไม่สามารถทำ
ได้ขนาดนั้น
ไปเออยังไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ ก็พยายามดูจากพี่เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ๆในกองที่เขาเคยไปดูที่เขาทำมาก็คือมัน flow มากเนาะมันธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม ก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากแต่ละครั้งที่ไป
ใช่ใช่พยายามชะเง้อหน้ามองไม่ไม่ใช่ชะเง้อก็คือนั่งมองเลย <laughs> นั่งมองตรงๆเลยว่าแบบเออเขาทำกันยังไงนะ
อืม อืม
สิ่งที่เราได้จากการไปสัมภาษณ์ผู้คุยกับผู้คนเนี่ยไปออกกองเนี่ยทำให้เรามีความกล้าขึ้นเนาะ
ใช่มีความกล้าขึ้น
ที่จะพูดคุยกับผู้คนแล้วก็ในเรื่องของการไตร่ตรองอ่าใช่ใช่
กล้าคิดกล้าทำออกมา
ใช่ใช่แล้วก็พวกเรื่องของการไตร่ตรองว่าแบบเราควรจะพูดอะไร
ใช่
สิ่งที่ควรจะพูดสิ่งที่คนฟังเขาอยากจะฟังอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
มีการเตรียมตัว
อ่าใช่ใช่
ก่อนทำอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ในเรื่องของการเตรียมตัว
ใช่
แต่หลักๆก็พวกในเรื่องของการพูดคุยกับผู้คนแหละ
อืม
อืม เออแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องความมั่นใจในตัวเองจากกองแรกๆเลยคือวันแรกที่ได้เข้ามากับพี่ทอมวันนั้นคือเขินแบบเกรงเกรงกีเดสเกรงมากแบบว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าตอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
นั่งจิกหมอนอยู่ข้าง
อ๋อใช่แต่พอเราได้แบบไปบ่อยๆเนาะทีก็ทำให้เราได้ติดต่องานจริงๆกับคนอื่นการพูดคุยกับคนที่เขาเป็นแบบผู้ใหญ่เป็นรุ่นทุกคนคือเป็นรุ่นพี่เราหมดเลย
ๆอืม ใช่
อืมมันก็จะแบบมีความกล้ามากขึ้นมั่นใจมากขึ้นแหละการพูดมันก็จะไม่ได้แบบว่าอีออ
อืม
<laughs> แบบว่าไม่ได้พูดในคออะไรอีกแล้วอะ
เออ เออคำพูดเรามันจะฉะฉานมากขึ้น
อ่าใช่ใช่มันก็เป็น
อืม
ช่วยเรื่องความมั่นใจแหละในอนาคตอืมถ้าเป็นในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขในอนาคตหลักๆสำหรับซินก็น่าจะเป็นพวกเรื่องของความมั่นใจแหละในการพูดเนาะในการพูดคุยในที่สาธารณะหรือว่าการแบบว่า มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเหมือนกันก็คงเป็นเรื่องการมีความมั่นใจในการกล้าคิดกล้าทำอะไรมากขึ้น
อืมใช่ซึ่งมันก็คงจะเป็นผลดีอ่ะมันต้องเป็นผลดีแน่นอน <laughs> ในอนาคตอืมต้องเป็นผลดีแน่นอน
แน่นอน อืม อืมเพราะว่าในอนาคตก็ต้องมีการพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นแล้วก็ต้องมี
อืม อ่าในโลกของการเป็นผู้ใหญ่นะเนาะมันต้องมีการพูดคุยแน่นอน
เออ มี skill ในการคิดมากขึ้น
อย่างว่องไว <laughs> ก็คือต้องมี skill ในการคิดอย่างว่องไว
ใช่
การตอบคำถามอย่างว่องไว
คิดวิเคราะห์
ซึ่งพวกเราที่เป็นเด็กอะเนาะบางอย่างมันจะแบบยังคิดไม่ทันหรือว่ามันไม่ควรอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องที่พยายามช่วงนี้ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วก็
ใช่
ในอนาคตก็หวังว่ามันจะต้องดีขึ้น
อืม
อืมจากการมาฝึกงานตรงนี้ด้วย
อืมบางอย่างที่เราแบบ ยังไม่เคยรู้มันก็ตามไม่ทันอย่างเงี้ย
อ่าใช่บางอย่างที่เรายังไม่รู้ด้วยความเด็กและความใหม่ด้วยเนาะที่ใช่อย่างที่ฝ้ายพูดก็คือยังตามไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็พยายามที่จะ catch up ทุกอย่างให้มันเออ
อืม
ให้มันได้
อืม
<laughs> อ่าแล้วสำหรับที่ผ่านมาเนาะที่จะมีพี่คอยไปด้วยในหลายๆครั้งอ่ะมันก็ถ้าถามว่าในอนาคตเราจะกล้าแบบปีกกล้าขาแข็งไปกันเองสองคนเลยหรือเปล่าเอาจริงๆสำหรับซินอะยังแอบยังแอบไม่มั่นใจอยู่
อืม คิดว่ายังไม่มีความความพร้อมมากขนาดนั้นที่จะออก
อ่าใช่คือยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะมีอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงกับเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบว่าก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยที่จะออกไป
อ๋อใช่ใช่อย่างเช่นว่าเราไปสัมภาษณ์แบบบุคคลที่เราชื่นชอบจริงๆอ่ะมันก็แอบกรี๊ด
สัมภาษณ์ กรี๊ดอยู่ในใจ
ใช่ มันก็แอบกรี๊ดอยู่ในใจเนาะ เราไม่ไม่ไม่มีจุดวางสายตา ถ้าสมมติว่าเราจะต้องไปพูดคุยกับคนที่เราชื่นชอบ แล้วก็แบบว่าชื่นชมเขาจริงๆอ่ะ มันก็อ่ะเก่งอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันก็เออ
เออเขินแหละ
เออ มันก็เป็นความเขินแหละ ก็เลยคิดว่าถ้ามีพี่เขาไปด้วยในอนาคตอ่ะ
อืม
มันก็ก็ดีจนกว่าวันที่มันจะเต็มร้อยจริงๆเนาะ
อืม
ก็คงจะแบบว่า
คงจะมีสักวันที่เราสามารถกล้าขาแข็งออกไปได้กันเอง
<laughs> จริง <laughs> แต่ตอนเนี้ยยังรู้สึกว่าอะยังไม่เต็มร้อยอาจจะสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบอะไรเงี้ยที่ยังไม่ค่อยกล้าขนาดนั้นอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็สุดท้ายอ่ะจากที่เราได้ไปออกมาทั้งหมด
อืม ใช่
ในการได้ไปพูดคุยกับผู้คนทั้งหมดเนี่ย ก็เอาจริงอยากจะบอกทุกคนว่ามันดีนะที่ทุกคนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะถามอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็ควรจะต้องผ่านการคิดการไตร่ตรองมาก่อนว่าเราจะพูดอะไร
ใช่ต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่จะออกไปทำอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ในเรื่องของการเตรียมตัวแล้วก็ถ้าหลักๆเลยก็ของการพูดอะแหละอย่างที่บอกไปทั้งหมดอืม
ใช่ อืม
อืมแต่ก็อยากนั่นแหละทุกคนค่ะ
มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟัง
จริงเอาเป็นเอาประสบการณ์ของเราอาจจะเอาไปเอาไปแอบขำก็ได้
<laughs>
อืม
อืม
หรือว่าจะเอาไปสานต่อก็ได้อืม
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะประสบการณ์การไปออกกองของพวกเราก็มีทั้งสนุกสนานเหนื่อยแล้วก็กดดัน
ใช่แต่ก็ได้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น
อืมอ่ะเราก็อยากจะทิ้งท้ายคำคมประจำสัปดาห์ไว้ด้วย อย่างที่เราเคยฝากไว้ได้ที่แล้ว ทีนี้ก็มีอันใหม่มาก็คือ
Today is difficult. Tomorrow is much more difficult. But today after tomorrow beautiful. Most people die tomorrow evening.
ทีเนี้ยมันลำบากแหละ พรุ่งนี้มันก็ยังจะยากลำบากอยู่ แต่ว่ามะรืนที่จะถึงอ่ะ มันจะต้องงดงามแน่นอน ซึ่งใครหลายคนอ่ะ ไปไม่ถึงวันมะรืนก็คือจะตายภายในวันพรุ่งนี้ส่วนพวกเราสองคนนะตายตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณค่ะ Yeah.